สวัสดีค่ะ วันนี้มาเป็นเทรนเนอร์ให้ เพื่อนเพื่อนพี่ๆอีกแล้วนะคะ ก็คือจะมาบอกว่าอีเวนต์นะคะ นี่ให้ดู นางบอกว่าต้องเล่นพร้อมกันสองคนเหมือนกันสองคน ซึ่งมันไม่ได้ นี่ค่ะ นี่คือแว่น นี่นั่งอย่างนั้นเป็นกอลัมน์ไหนมาพูดซิพี่โอมา
มันร้ายมาก
ซึ่งมัน มันไม่ได้ถูกป่ะ
มันจะให้ฉันเต้นเหมือนกันทั้งสองคนนะฉันไม่ได้มันเป็นแค่ตัวร้องแค่ตัวเดียวแต่มันจะให้ตัวร้องสองคนที่ซ้อมพร้อมกันนี่แล้วเป๊ะด้วยกันด้วย
ใช่ ให้เป๊ะแล้วพร้อมกัน
ฉันเหนื่อย
ซึ่งมันไม่ได้ มันมันมันสไตล์ใครสไตล์มันใช่ป่ะ การเป็นเนี้ย แล้วก็จริงๆแล้วมันไม่ได้ fix ท่า จริงๆแล้วมันไม่ได้ fix ท่า แล้วก็ตอนที่มินเป็นมินก็ไม่ได้มีใครมาสอนนะคะ แต่นี่มินต้องมาสอน ต้องมาสอนแล้วก็ต้องเอาท่าทุกอย่างที่มินคิดเองเนี่ยไปให้เนี่ยโอเคได้บุญทำบุญช่างมันแต่แบบว่า เฮ้ยมึงบางทีก็แบบเป๊ะเกินไปปะ เขาทำไม่ได้บางทีเขาเขาเขายังไม่ชินมือพัดเขายังไม่ชินมือถูกปะเขาก็ต้องแบบเออมีขัดขัดอะไรเงี้ยแต่นี่คือมันต้องแบบต้องเหมือนนี่ต้องเหมือนทุกอย่างขาระเบียบขาระเบียบอะไรการหมุน จังหวะอะไรเงี้ยมันไม่ได้บางทีบางวันมิ้นยังทำไม่เหมือนกันเลย ในตัวมิ้นเองอะบางทางมิ้นยังทำไม่เหมือนกันเลย แล้วแต่อารมณ์วันไหนวันไหนอารมณ์ดีก็ทำสวยวันไหนอารมณ์เหี้ยก็ทำอ่อยๆอะไรเงี้ยเออ จังลี่อาจจะให้ดูค่ะ ตอนนี้คือหมดความอดทนแล้วก็เลยนั่งเชิดใส่มัน เนี่ยมันต้องให้พร้อมเนี่ยเดี๋ยวก็เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ซึ่งมันไม่ใช่ถูกปะ นี่เชิดใส่ไม่สอนเลยค่ะเพราะว่าสอนแล้วสองวันปล่อยท่าหมดแล้วก็เก็บเอาเองเหนื่อย แล้วกว่าเงินเดือนจะขึ้นอีดอกเล่นจนนิ้วแตกหมดเลย เกลียดมันอีแว่น เกลียดมันที่สุดในโลกเห็นแก่ตัว พอซ้อมเสร็จก็คงจะถีบหัวกูทิ้งแล้วสิ โอ๊ยอารมณ์เสีย ตอนกูซ้อมตอนกูเล่นก็ไม่มีใครมาสอนกูหรอกแล้วงี้ก็จะมาเอาวิชากู เงินดีจริงอะไรจริงนะคะที่แน่นี่ยอมรับแต่ว่า พวกบริษัทมันไม่เลิศบริษัทมันมันเห็นแก่ตัวเกินไปทุกอย่างมันเอาหมดเลยทุกอย่างอะไรที่มันได้มันกอบโกยมันเอาหมดเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูมาฟังคำวิจารณ์จากครูเทียมนะคะ
มันจะให้อีกรอบค่ะ
ไม่ใช่ครูเทียมค่ะครูลำไยอีดอก เห็นไหมล่ะถ่ายวิดีโอให้ดูแล้วก็มาบอกว่าตรงนี้ไม่เหมือนไม่เหมือนแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนอีดอกแล้วเมื่อไรจะเสร็จเมื่อไรจะสับนั่งหี่ปะ ใช่เรื่องปะ ดอกอารมณ์เสียแล้วเนี่ย นอนก็ไม่ได้นอนมันเมื่อคืนน่ะง่วง เกินไปแล้วสามวันได้ขนาดนี้นะคะทุกคนดูสามวันสี่วันได้ขนาดนี้ค่ะคือเล่นแทนได้แล้วแต่แค่ว่าไม่เหมือนอีมินก็เลยไม่ได้ไม่ผ่าน เฮีย นี่ค่ะให้ดูนะ นี่ค่ะ นี่คือเจ้าของสวนลำไยนะคะใครที่มาโชว์คิงนะคะก็ต้องเจอกับอีนี่นะคะ มันจะมันจะตบหัวแล้วลูบหลังนะคะมันจะชอบว่าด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 ่าพอโดนกระเทยตอกเข้าใส่มันก็จะมาทำดีด้วยลงไปทำดีไปใส่ชุดให้อะไรข้างล่างแต่เวลานั้นก็เยี่ยหักงหักเงินนะคะอีนี่ค่ะอีแว่น โอเคค่ะยังไงก็เจอกันนะคะสิ้นเดือนนี้ค่ะบ๊ายบาย